วักลีลื้อๆหลังๆทุกคนซิงแสกังสมิกอ่ะ ซิงแสกังสมิก comeback เลียวหลังจากไม่ได้เจอกันซ้ำสัปดาห์ ของเท้งของอัปตมาเก็กพักเนี่ยจะมีสองปืนต่อหนึ่งซีซั่นอ่ะซิงแสเนี่ยอยากให้ทุกๆคนใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีโชคมีชัยจากการแต่งปืนของซิงแสเนี่ยแหละวังนี้เนี่ยซิงแสมากับอัปตมาเก็กพักอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาในซีซั่นสี่นี่แหละเพราะนี่คือ JAK Requiem ของ Kastov เจ็ดหกสองนั่นเองอ่ะสรรพคุณของอัปตมาเก็กพักเดิมๆอันนี้เนี่ยก็คือมันจะลด vertical recoil เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะถ้าพวกง่ายๆก็คือ no recoil นั่นเองแต่สำหรับซิงแสแล้วเนี่ยอัปตมาเก็กพักอันนี้สามารถแต่งให้ลดโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยอ่ะปกติเวลาของเราอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาด้วยก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เข้ามาในร่างกายเราเพราะในยุคสมัยปัจจุบันนี่เห็นบางคนอายุยังไม่ถึงสามสิบเลยเห็นบนปวดลงปวดหลังปวดกล้ามเนื้อปวดตัวอะไรเต็มไปหมดเลี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังอยู่ในวัยทำงานหรือในวัยที่ใกล้อายุเลขสามแล้วเนี่ยควรดูคลิปนี้เลยอ่ะมึงเดิมมึงเดิมเล่งแม็กไม่แต่งกองและค่อยเล่งแบบแต่งหาห้องกลางดีกว่าว้าแมปฟาเวล่าอยู่ที่บราซิล อ่าหมกคิว confirm มา อ่าเก็บไปกล่องหนึ่งคิว ลงอีกหนึ่งไกลๆนั่งอีกสอง อุ๊ย โอ้โดนเข้าข้างหลังเฉยเลย สามสิบแปดเมกอ่ะ ดกไปกองหนึ่ง step อ่ะอีกหนึ่งตัว เอาไปเลย double kill ลบในพุ่มหญ้าก็ไม่ลอกอ่ะ <laughs> สนามบองอีกแล้ว ใครขึ้นไปทำอะไรบงนังอ่ะลงมาลงมาเป็นเด็กเป็นเล็กไปเล่งบงที่สูงได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวก็ตกลงมาไตหรอกอ่ะ ลงมาเลยหลังๆ เอาหมูขึ้นมาทำไมอ่ะ เก็บอีกหนึ่งอ่ะ ลงมาเลยไอ้อาตี อืม แน่ อาหมวยอ่ะบอกว่าข้างมงมันอันตราย เอาอีกแล้วบอกสองแล้วก็ไม่จำเลยอ่ะเอาหมวยอ่ะ โอ้ เอาหมวยดื้อจริงๆเลยอ่ะ อืมเกือบตายแล้วเกือบตาย บอกว่าให้ลงมาไงเอาเอาหมวยอ่ะ ผูกอะไรแล้วไม่เชื่อ หนึ่งตัว แต่ อาตีมีลูกซองลูกซองก็เอาสิงแสไม่ลงอ่ะ สองตัวเลยข้างบนอ่ะ หนึ่งตัวอีกตัวอีกตัว น้องน้องอย่าขี้เกียจดี อืม อืมกระดกขึ้นมาเลย อ่าสิงแสได้ final kill cam มา แล้วก็เก็บไปหยิบสี่ตัว แล้วก็มาถึงเซ็กแต่งปืนของ JAK Requiem มานี่คือเซ็กที่เล็งแล้วจะปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะตามมาในตัวเราได้ภายในอนาคตข้างหน้านี่แหละ JAK Requiem ซิงแส เลคอมเมงเลยเลือก JAK Requiem ไปแล้วหนึ่งช่องก็จะเหลือช่องแต่งปึงไว้อีกสี่ช่องอ่ะอย่างแรกเลยที่ซิงแสเลือกนี่ก็คือ magazine อันนี้ยี่สิบนักอ่ะปกติมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถเลี่ยงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้มีมากมีน้อยแล้วแต่คงแต่อย่าลืมว่ากังไม่มีโรคภัยนี่เป็นลาภอันประเสริฐสุขเลวซิงแสเลยตัก magazine ให้เหลือยี่สิบนักให้มังลกกระสุนมากพอเท่าที่จะทำได้อ่ะอย่างที่สองก็ under barrel ตัวนี้เลย Extendable Shock อ่ะถึงคงเรานี่จะมีโรคภัยไข้เจ็บแต่อย่างน้อยก็ต้องเดินไปข้างหน้าต่อไปแน่นอนว่าขาที่แข็งแรงสามารถทำให้คงเราเดินไปได้ไกลมากขึ้นสิ่งหนึ่งเลยที่เวลาคงเรามักจะทำในกิจวัตรประจำวันเลยเนี่ยก็คือการเดินนั่นเองเวลาอายุมากขึ้นนี่แรงขาอาจจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงซิงแสเลยเลือกใบพอกตัวนี้มาเห็นไหมเห็นขาของมังไม่นี่แข็งแรงดุดอย่างเหล็กมีขาทั้งขาซ้ายขาขวาเปรียบเสมือนขาทั้งสองข้างของคงเรานั่นเองอ่ะอย่างที่สามก็ muzzle ตัวนี้เลย Sonic Suppressor L อ่ะปกติ Suppressor นี่จะลกแสงจากปากกระบอกปืนใช่ไหมอ่ะแต่ในทางฮวงจุ้ยของซิงแสเนี่ยกระสุนที่ยิงออกไปข้างหน้าก็เหมือนชีวิตของเราเปรียบเสมือนกับเวลาคงเรามีอายุมากขึ้นนี่ปากกระบอกปืนเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการดักไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บตามมาในชีวิตเราอ่ะส่วนอย่างสุดท้ายนี่ก็ optic ตัวนี้เลยอาเล็กเคียช็อกอ่ะเหตุผลที่สิงแสเลือก optic อันนี้เนี่ยมันมีเลขเจ็ดแล้วเลขเจ็ดนี่หมายถึง การช่วยให้มีอายุยืนยาวร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมาในตัวเรานั่นเอง นี่แหละ JAK Requiem เซ็กปึงที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เซ็กปึงอันนี้เนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะวัยเด็กที่กำลังมีไข้หรือไม่สบาย เด็กจบใหม่ที่ทำงานออฟฟิศแล้วบ่งว่าตัวเองเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือไม่ก็วัยผู้ใหญ่ที่กำลังมีโรคตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานโลหิตอะไรต่างๆ หรือไม่ก็โรคยอดฮิตใช้เซ็กปึงนี้เนี่ยแน่นอนว่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่างแน่นอนอ่ะซินแสแอปพุกอ่ะได้เวลาไปใช้จริงบ้างดีกว่า มาดูกันว่าปึงเซตนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอ่าชุกเฮาแมปที่มีอาตีพิกกับอมวยจริงนี่อยู่ด้วยนี่นะไป อืมกล้องปึงสั่งดุกดิกเลย อืมคาเก้าแปกอ่ะ <laughs> โอ้มีปลาระเบิดดัก อ่าแต่ก็ไม่ลอกอ่ะ อืมยิงไม่จบเดี๋ยวซิงแสนรับจบเองอ่ะ นี่เลย อืม อุระเบิกระเบิก คาเก้าแปกอ่ะเดี๋ยวเจอ JAK Requiem สักหน่อยอ่ะสตั้งไปอีกหนึ่งที ดงด้วย อ๋อ <laughs> แต่ถ้ามันยืนอยู่ระยะใกล้นี่ลักเมาส์ไปแทบไม่ทันเลยอ่ะ อืม โอ้วังช็อกงา อ่ากระสงมกกระสงมกอ่ะ <laughs> อีกนักอีกนักดึก อืมคักเตอร์ไม้อ่ะหลบนี้ไม่ทำให้สิงแสเปียงล่างง่ายๆหรอก น่าอ่าสิงแสเห็นสิงแสรู้พอสิงแสมีเอนจิเนียร์แล้ว ยิงแต่หัวตะกี้ อืม อ่า เอ็กซ์ อี อ่ะ น้องเนียงเลยมาคาลอบมา แคมป์อีกแล้วอ่ะพวกแคมป์นี่ แน่ แน่ สองตัวก็เอาสิงแสไม่ลงหรอกอ่ะ อืมจบไวแท้ อืมแจ็คของ เอฟ เจ เอ็กซ์ ฮอลักอ่ะน่าใช้เหมือนกันมาเกมท้ายเลี้ยวแมปสปอยักษ์สปอเต็มไปหมดเลย <laughs> ฮักพอยอ่ะ โผล่มาแต่หัวก็เซ็กดี จะนองไปตรงนี้อีกนางไหมอ่ะ อ่าจะกลับมาที่เก่าไม่ให้ไม่ให้ซินแสไม่ให้อ่ะติดนิสัยแคมเสียนิสัยหมกอ่ะของเราต้องดึงไปบ้างไม่งั้นนี่นั่งแคมอย่างเดียวเดี๋ยวเป็นออฟฟิศซินโดรมหรอก นั่งแคมอย่างเดียวอ่ะ นะ ไปอีกคงแล้วอ่ะใครที่ชอบแคมป์ในเกมนี้นี่อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยก็ได้นะระวังไว้ให้ดีนะออฟฟิศซินโดรมเนี่ย อืมอืมอืม ใจเย็นบอกว่าใจเย็นไงพวกนี้ต้องให้คอยบอกคอยสองอ่ะ นะออฟฟิศซินโดรมอ่ะบอกกี่ฟัง กี่ฟังอะไรเราบอกกี่ครั้งแล้วก็ไม่เชื่อ พวกนี้นี่ต้องให้เจอกับตัวกองใช่ไหมอ่ะถึงจะจำอ่ะ อืมอืม อ้า ไอ้เคหมอ คงที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะชอบวางเคมอใหม่กับ cluster mine กังคงอื่นๆเข้ามา ใครที่มีเพื่อนกำลังเป็นออฟฟิศซินโดรมนี่ต้องคอยสอนคอยแนะนำเขาดีๆไม่ให้เขาเป็นออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าออฟฟิศซินโดรมนี่แน่นอนว่าถ้าเป็นนางๆส่งผลต่อชีวิตของคงเราแน่ๆ สิบเก้าตัวสำหรับ map สปอร์ยักษ์ เอาละนี่ก็คือ JAK Requiem เซ็กแต่งปึงที่จะมาช่วยลดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่จากที่ซิงแสเล่นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คงใน Call of Duty นี่น่าจะเป็น Office Syndrome กันมากที่สุดแล้วเพอเพออาจจะไม่ใช่ Office Syndrome อาจจะเป็น Camper Syndrome ด้วยซ้ำไปอ่ะ <laughs> เรื่องแคมป์นี่อาจจะเห็นได้ทั่วไปสำหรับ Call of Duty อ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่ซิงแสบอกเลยว่าใครที่กำลังเป็นโรคนี้ต้องคอยเตือนหรือคอยบอกไม่งั้นเนี่ยเวลาเขาเล่นเขาอาจจะไม่ไปไหนเลยก็ได้อาจจะสิงอยู่ในตามบ้านช่องหรือไม่ก็อะไรก็แล้วแต่บอกให้เขามาสูดบรรยากาศภายนอกบ้างให้คงที่กำลังเป็น camper syndrome เนี่ยได้มีจิตใจที่สดชื่นผ่องคลายให้ตัวเองได้กระปรี้กระเป๋าตลอกตลอกอ่ะอย่างที่ซิงแสบอกเลยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะอ้าวละคลิปหน้าเนี่ยยังอยู่กับซิงแสกังสมิกอีกคลิปหนึ่งอ่ะแต่เป็น เอ อาร์ อีกปึงหนึ่งคลิปนี้เนี่ยซิงแสไปเลี้ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าลือๆหลังๆทุกคน โกอิงดังอ่ะ